รอบ เล่นโมโคอีกรอบครับ ตอนนี้คือเหลือหน้าเดียวหน้าเดียว เนี่ยมันอันนี้แล้วถึงอันนี้แล้วครับ นี่รอนี้ จุบเพื่อนคนเดียว เอ้ยไอ้บักบักบักเฮ้ยรอที่ เดี๋ยวออกจากกลุ่มก่อนโอเค มาหมด 4v4 เนี่ย 4v4 ไหนวะไหนวะ
We all deserve the truth.
โอเค ไป
We all deserve the truth.
มันจะกระตุกอีกไหมก็ไม่
We all deserve the truth. We all deserve the truth.
ดูแค่นี้ก็น่าจะกระตุก
We all deserve the truth.
ดังไหม โอเคเดี๋ยวมันยังไม่มา นี่ไง ซื้อ เอ้า ซื้อไม่ทัน อีกแล้ว หวังว่าเน็ตจะไม่แดงอีกนะ คือสเปคมันไม่สูงกระตุกมากเลยโอ้ยกดอีกแล้วทำไมต้องกดทีเดียว
First blood.
ไปต่อยมันเพื่อน เพื่อนต่อย ต่อยมัน
Double kill.
อ้าวเชี่ยแม่งซื้อปืนหาพ่อมาตายกระจอกเอ๊ะอีกแล้วทำไมมันชอบกดจังวะ AK มังกืออ้าว เออวะลืมอัพ AK สีขาวอะนั่นแหละ AK มังกรขาวแม่งกดครั้งเดียวได้เลย เชี่ยโคตรดีใจอะไม่น่าเปิดหลายกล่องเลยตูมี10กล่อง เปิด10กล่องได้กล่องแรกเลยจริงๆแล้วมีอีกเยอะเลยที่มันแบบไอ้นั่นได้ตายแล้วลูก
Double kill.
เอ้าตายอีกแล้วทำไมโง่จังวะ เบาเสียงก่อนเบาเสียงก่อน ตายซะ เอ้ยชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนเอ้ยครั้งสุดท้าย ขอร้องชุบไม่ได้เหรอไม่ได้ ใครก็ได้ไปดาวให้กูหน่อยเลยครับ ครับ เดี๋ยวเขามีเล่นเกมอยู่แป๊บนึง เดี๋ยวเคจะเปรี้ยว โอ้ยงัว โอ้กระตุกอีกแล้ว ขอโทษทีที่นิ่งไปแป๊บแป๊บ กระตุก ไอ้ที่ต้องคำสาปหรือเปล่าวะ เฮ้ยเข้าดิ โอ้กระตุก ไม่มีเพื่อนครับไม่มี Discord ครับ เปิดให้ทุกคนเล่นทุกคนเลย ไม่มีเพื่อน เล่นเกมเลย คือ8 ขวบก็ยังทำคลิปได้ แม้จะเด็กแต่ขอร้องนะเป็นผู้ใหญ่นะ เพื่อนยิงอะไรหรอ เอ้าไม่ตายวะ ไม่เห็นเพื่อนตายตรงนู้นเลย เห็นบ้างเหรอ โอ้ยไม่ตายโคตรเก่งเลยผู้เล่นไหม ตายยี่แหละ ตายอยู่ไหนวะ ยังไม่รู้เลยเพื่อนยิงอะไร ตายได้แล้วมั้ง ไม่ยิงมันไม่ตายพอกูลงเดี๋ยวมันก็ตายเลย เชื่อไหม เฮ้ยกระตุกเนาะ ไอ้เชี่ยใกล้ตายแล้วตายให้กูหน่อยดิขอร้อง ไม่มียาแล้วเหรอ มันก็ตายแล้วไปยิงดิ ไปยิงไปยิง ยิงมัน เอาไม่ตายวะ ภารกิจชุบเพื่อน เดี๋ยวมันก็ลงเองแหละ แม่งโคตรเก่งเลยเอเคมังกือ มังกรฟ้า ไอ้ว่าอีอีอี ชิบชาจะไป เอ๊ะ Dragon Royal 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 เก่งแกไปกับ Royal เพลงเชี่ยอะไรไม่รู้ ร้องมั่วๆไป อยากมี intro แหละแต่ ไม่มันไม่มี ก็ยังดีอ่ะ อย่างน้อยก็ดีอ่ะมีแอปนี้ โอ้ยกระตุก กระตุกนะ ดีจังเลย อ้าว เออโดนยิง เออ เออ ทีมเราไม่ตายเลยเหรอ เออ ตายเพื่อนทำมันทำมัน จะได้เก็บจบ เออ ขอบใจ ไปแล้ว